สุดยอดมาตรฐานลิเกดี มีคุณภาพกับผลงานที่คุณต้องประทับใจ ชมลิเกดี เวทีใหญ่ ฉากไฟแสงสี ระบบเสียงที่ทันสมัย เนื้อเรื่องกระชับฉับไว ทันใจท่านผู้ชม ชมลิเกคณะศิษย์ดาวเด็ดเพชรพัฒนชัย แห่งวัดวังน้ำขาว ตำบลวังตะเคียน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท
เดิมลิเกฮามาจากแขกใครเห็นแต่นอแปลกคิดแก้ไข มาเป็นสนัดศิลปินไทยเล่นที่ไลออกที่แรกแขกทุกทีพันระวังถ้าปะแขกออกมาลิเกก็มี
รวมสุดยอดศิลปินหนุ่มสาวดาวเด็ดทั่วฟ้าเมืองไทย ตามใจเจ้าภาพร้องสุดคำรำสุดแขน
ชื่นใจ จริงๆ หญิงจ๋า
ชอเลาะชอเลาะ
หวานซะเนาะ ยอดรัก แก้วตา ของพี่
โอ้โหเปรี้ยว
จะรักน้องแน่ ที่แค่นี้ น้องอย่า มองสี สับสน
ถ้าหากว่าน้องตายไป
จะรีบตายไปไหนแล้ว
จะตาม ไปไหม พี่จ๋า
ติดต่องานการแสดง ลิเกคณะศิษย์ดาวเด็ดเพชรพัฒนชัย ได้ที่พระครูพัฒนชัยศิลคุณ หลวงพ่อเสกวัดวังน้ำขาว โทร 0979545343 หรือที่คุณนุ่น โทร 0631168018 สุดยอดมาตรฐานลิเกดี มีคุณภาพ ลิเกคณะศิษย์ดาวเด็ดเพชรพัฒนชัย แห่งวัดวังน้ำขาว ตำบลวังตะเคียน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท
ก่อนประเดิมเริ่มบรรเลงเพลงออกแขก เป็นของแปลกนำมาแปลคิดแก้ไข ทั้งดนตรีปีชวาน่าครึ้มใจ แสดงที่ไรเริ่มที่แรกแขกทุกที